มิกซ์ เฉลิมศรีฟาดกลับนี่ไม่ใช่คนโง่เนาะหลังชาวเน็ตเข้ามาเตือนระวังผู้ชายหลอกเอาเงิน ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงอย่างมากในโลกโซเชียลหลังจากที่มีเพจดังให้ข้อมูลเรื่องนิทานเจ้าชายอาลาดิน ผู้คลั่งรักเจ้าหญิงอินฟู แต่ติดหนี้กิ๊กเก่าเป็นล้าน บอกจะคืนจะคืน ผ่านมาป่านนี้ยังเงียบกริบ ที่ได้โยงไปถึงฉลามจัด แฟนหนุ่มนักร้องดัง มิกซ์ เฉลิมศรีซึ่งได้ออกมายืนยันว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคู่กรณี จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำเอาหลายๆคนต่างเป็นห่วงมิกซ์ เฉลิมศรีว่าเจ้าตัวโดนแฟนหนุ่มหลอกหรือเปล่า งานนี้อินฟลูเอนเซอร์สาวอย่างมิกก็ไม่รอช้า ออกมาชี้แจงถึงประเด็นที่เกิดขึ้นว่า ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงเรื่องความสัมพันธ์ของฉันกับแฟน คือมันไม่ได้แคลงใจอะไรเลย ก็รักกันเหมือนเดิมอะปกติ ส่วนคนที่ห่วงเรื่องที่ว่าผู้ชายจะมาหลอกเงิน คือนี่ไม่ใช่คนโง่เนาะ ก่อนเปิดตัวก็คิดมาแล้ว ทุกวันนี้เวลาแฟนได้งาน เงินที่ลูกค้าโอนเข้าบริษัทฉันหมด ทุกบาททุกสตางค์ฉันเก็บหมด ไม่งั้นพี่เขาจะมาทวงที่ฉันทำไม แต่ก็นั่นแหละ ฉันสร้างของฉันมา ตัวแฟนฉันก็ยินยอมจะให้เงินนี้กับฉัน รักอย่างเดียวมันกินไม่ได้นะพี่ๆ หล่อให้ตาย ดีให้ตาย มากับตัวนี่ก็ไม่เอาจ้า ส่วนคนที่บอกว่าดูออก อย่างนั้นอย่างนี้ อย่าเอาเรื่องที่ตัวเองเคยเจอ มาตัดสินแทนจ้า ขออนุญาตลังการหลังสามทีแบบปึ้ง นอกจากนี้สาวมิกยังได้คอมเมนต์ข้อความใต้โพสต์เสริมอีกว่า ตามหลักความเป็นจริงอะเธอมาคบกับฉัน ฉันทำให้เธอมีรายได้ ตรงนี้ฉันรักเธอนะ แต่ถ้าเธอไม่ได้คบกับฉัน เธอจะมีรายได้ตรงนี้ไหม เพราะฉะนั้นเงินต้องเข้าที่ฉัน มันก็ถูกแล้วปะล่ะ เธอก็ยินยอม ไม่เคยขู่ครับ ก็เห็นอยู่ผู้จัดการคนเดียวกัน นึกไม่ออกจริงดิงง